วิธีออกจากกลุ่ม Facebook บางที Facebook ของเราก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับ บางกลุ่มเราก็ไม่ต้องการที่จะเข้าไปดูแล้ว เราก็สามารถใช้วิธีนี้ไปออกจากกลุ่มที่ไม่ต้องการได้นะครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ Facebook เข้ามาแล้วมากดขีดสามขีดทางด้านขวาบน ต่อไปให้มาดูเมนูกลุ่มในส่วนทางลัดด้านล่างนี้นะครับ ก็ถ้าเจอกลุ่มแล้วให้เรากดเข้าไปที่กลุ่มได้เลย เข้ามาแล้วนะครับ มากดฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้ เสร็จแล้วให้กดการเป็นสมาชิก เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ เราก็จะเจอกลุ่มทั้งหมดที่เราได้เข้าไปอยู่ เพื่อนๆบางคนนะครับที่เข้ามาหน้านี้ก็อาจจะตกใจบ้างนะครับ ว่ากลุ่มนี้เราเข้าไปอยู่ตอนไหน เข้าไปอยู่ได้ยังไง ก็สามารถเข้ามาเช็คกลุ่มที่เราอยู่จากหน้านี้ได้ และกลุ่มไหนที่เราไม่ต้องการ เราก็สามารถกดออกจากกลุ่มได้ ก็ให้เรากดจิ้มออกในกลุ่มนั้นแบบนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วกดออกจากกลุ่ม ถ้ากดออกจากกลุ่มแล้วนะครับ กลุ่มมันก็จะมาแสดงผลในหน้านี้อยู่ ข้อมูลมันอาจจะค้างนะครับ ก็ให้เรากดย้อนกลับในหน้านี้ เสร็จแล้วกดเข้ามาที่หน้าเดิม การเป็นสมาชิก กลุ่มที่เรากดออกไปนะครับ มันก็จะหายไปจากหน้านี้แล้ว ก็แสดงว่าตอนนี้เราได้ออกจากกลุ่มที่ไม่ต้องการ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราออกจากกลุ่มในหน้านี้ เรานะครับก็จะเลิกติดตามกลุ่มที่เราออกนั้นด้วยนะครับอ่า ตรงนี้เป็นข้อดีของวิธีนี้นะครับ และวิธีนี้ยังสามารถออกจากกลุ่มแบบหลายๆกลุ่มได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะออกกลุ่มไหนเพิ่มเติม ก็จิ้มออกได้เลยครับ เสร็จแล้วกดออกจากกลุ่ม อ่า จากนั้นก็จะมีสถานะขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ อยากจะออกกลุ่มไหนเพิ่มเติม ก็จิ้มออกต่อเลยครับ และกดออกจากกลุ่ม โอเคครับ เมื่อเราออกจากกลุ่มที่ไม่ต้องการ พอใจแล้วก็ลองกดย้อนกลับในหน้านี้ เสร็จแล้วกดเข้ามาที่หน้าเดิม กลับเข้ามาแล้วนะครับ กลุ่มที่เราออกไปนั้น มันก็จะหายไปจากหน้านี้ ก็แสดงว่าตอนนี้เราได้ออกจากกลุ่มแบบหลายๆกลุ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้นะครับเพื่อนๆสามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ